วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่อง เศษอาหารในบ้านเนาะ เปลือกไข่แล้วก็เปลือกกล้วยมีประโยชน์นะคะ สำหรับในเรื่อง เปลือกไข่ ให้นำไข่เนี้ยเอาไปตากแดดก่อนแล้วก็ไปบดให้ละเอียดผสมด้วยเกลือแล้วก็ผงชูรสเนาะ บดหรือว่าตำก็ได้บี้ก็ได้ ถ้าตากแดดแบบแรงๆช่วงนี้แดดแรงมากก็เอาไปบี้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  หรือจะตำใช้ครกตำก็ได้ตำให้ละเอียดหน่อย แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง ถ้าไข่ ขนาดเนี้ย1กะละมังเล็กๆเนี่ย ก็เกลือสัก2ช้อน ช้อนตักข้าวค่ะไม่ใช่ช้อนตักช้อนตักแกงอ่ะ ช้อนกลางนั่นแหละประมาณ2ช้อนเนาะ เพราะว่ามันไม่เสียหายอะไร มันช่วยแค่เพิ่มสารอาหาร แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปด้วย หลังจากเรา ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่แล้วให้รดน้ำตามทันทีนะคะ จะช่วยละลาย สารอาหารที่อยู่ในเปลือกไข่แล้วก็ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปค่ะ ช่วยเพิ่มแคลเซียมโพแทสเซียมและสารอาหารต่างๆช่วยให้ผักเจริญเติบโตได้ดีถ้าใส่ในผักกินใบทำให้ใบเขียวสดกรอบมีรสชาติหวานเนาะ อีกทั้งยังมีส่วนผสมของสารกำมะถันนะคะช่วยไล่แมลงบางอย่างนะไม่ใช่ว่าไล่ได้ทุกอย่าง พวก หนอนแมลงเล็กๆอะค่ะที่จะมากัดกินต้นไม้เราอะก็สารตัวนี้ช่วยได้ ก็เรียกว่าเราลงทุนครั้งเดียว ได้ผล2เด้งคือเป็นทั้งปุ๋ยและก็ ยาช่วยต้านแมลงช่วยกำจัดแมลงไม่ให้แมลงเข้ามารบกวน พืชผักในแปลงของเราเนาะ สำหรับเปลือกกล้วยนี่ให้เอามา หมักกับน้ำธรรมดานี่แหละค่ะหรือถ้ามีน้ำซาวข้าวยิ่งดีเลยเราเก็บน้ำซาวข้าวเวลาเราซาวข้าวหุงข้าวอ่ะ ก็เก็บน้ำซาวข้าวไว้แล้วก็เอามาหมักเปลือกกล้วยถ้าไม่มีก็ใช้น้ำธรรมดาละค่ะน้ำประปานี่แหละ หมักสักประมาณสัก7วัน พอดูว่าสีของน้ำเปลือกกล้วยเนี่ยน้ำหมักเป็นสีเหลืองแบบเหลืองเหลืองปนน้ำตาลแล้วอ่ะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้เนาะให้ใช้ เอาไป รดต้นไม้ได้เลย ส่วนกากของกล้วยเนี่ยเปลือกกล้วยเนี่ยเอาไป ใส่ในต้นไม้ก็ได้ถ้าจะให้ผลแบบ ผลลัพธ์มันดีกว่านี้ก็ นำเปลือกกล้วยเนี่ยไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปใส่ไว้บริเวณโคนต้นไม้เนาะ สารอาหารที่อยู่ในเปลือกไข่แล้วก็เปลือกกล้วยก็จะมีพวกฟอสฟอรัส ช่วยเรื่องการติดดอก ติดผล ยิ่งถ้าเป็นไม้ดอกอะดอกกุหลาบเอย ดอกกล้วยไม้ที่พอปลูกที่บ้านอะ ดอกเขาสีก็จะสวยจะสด บัวก็เหมือนกันบางทีบัวเราสีมันซีดๆเนาะมันไม่เหมือนที่ร้านขายอะ แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยตัวเนี้ย สีมันจะเข้มขึ้นจะสวยขึ้นไม่ว่าดอกหญ้างัว ดอกกุหลาบ คือมันจะเห็นชัดถ้าเป็นดอกไม้อื่นเหมือนดอกดาวเรืองอะไรไม่มันไม่ค่อยแตกต่าง คือมันไม่มีสีสันนะแต่ถ้าดอกไม้ที่มีสีสันจะเห็นชัดมาก ส่วนโพแทสเซียมก็เร่งการเจริญเติบโตของใบและราก ช่วยให้ผักมีรสชาติดีขึ้นเนาะถ้าเป็นไม้ผลก็ช่วยเรื่องความหวานอย่างของพรเนี่ยที่ ต้นน้อยหนาต้นหลังบ้านจะหวานมากหวานเป็นธรรมชาติมันหวานต่างจากใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีเขาเลือกสูตรที่ ช่วยเร่งความหวานน่ะ ที่เขาทำผลไม้ส่งออกส่วนมากเขาจะใช้ปุ๋ยตัวเนี้ย แต่ของเราไม่ต้องเราใช้ ปลูกแบบอินทรีย์เนาะปลอดสาร ปลอดภัยต่อร่างกายทั้งคนปลูกและก็คนกิน ก็ใช้วิธีธรรมชาติดีกว่า มันไม่สิ้นเปลืองด้วยอ่ะแค่เสียเวลานิดหน่อยเอง ก็เศษอาหารพวกนี้เราก็มีอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วเนาะ ลองดูนะ ส่วนแคลเซียมก็ช่วยให้ลำต้นแข็งแรงไม่หักโค่นง่าย อย่างกล้วยเนี่ยเราใช้ตัวนี้ไปเสริมลำต้นกล้วยก็จะแข็งแรง โดนลมก็จะไม่หักโค่น หรือเป็นต้นไม้อื่นๆที่ว่าก็ติดผลเยอะๆอย่างขนุน มะละกอ พวกเนี้ยถ้า มีแคลเซียมไปช่วยเสริมเนาะมันทำให้ ต้นไม้แข็งแรง ไม่หักโค่นง่ายไม่เปราะอุ้ยนกน้อย เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตรงหน้าต่างพอดีเจ้านก สวยอะว่าเกาะที่กิ่งน้อยหน่านกอะไรไม่รู้ หน้านางสวยมาก ลองดูนะคะ ใครไม่เข้าใจยังไงสามารถคอมเมนต์มาถามพรได้เด้อทั้งเรื่อง ปุ๋ยเปลือกไข่ปุ๋ยเปลือกกล้วยเนาะ อย่างเป็นพวกอื่นอย่างน้ำซาวข้าวหรือว่าข้าวบูด ของใช้ น้ำกงน้ำแกงที่เหลือจากใน ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันน่ะก็สามารถเอาไปหมักแล้วก็ไปราดรดต้นไม้ได้ แต่ต้องหมักก่อนเด้อไม่งั้นเดี๋ยวมีเชื้อราเข้าไป ติดกับ เศษอาหารพวกเนี้ยทำให้ เขาเรียกอะไรทำให้ต้นไม้เรา เสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อง ถ้าเป็นพวกเศษอาหารพวกเนี้ยเหม็นบูดแล้วก็หมักซะก่อนโดยใช้ กากน้ำตาลเนาะหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้ใครไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดงเอา ลองดูนะคะ พรรับรองสูตรเนี้ยพรใช้ประจำอย่างเปลือกไข่ถ้าเราไม่มีเวลาไปตำเหมือนที่พรว่าเนาะ ตากเสร็จก็ใช้ มือบี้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 ในถุงเลย แล้วก็ ผสมกับเกลือก็ไปโรยรอบโคนต้นไม้ก็ได้ แต่ถ้าให้ได้ผลดีอ่ะต้องตำให้มันละเอียดเวลาเราไปโรยและรดน้ำตามเนี่ย สารอาหารจากในเปลือกไข่อย่างพวก ฟอสฟอรัสเนี่ยจะออกมามากกว่าที่เราไปใส่แบบ หยาบๆแบบอย่างเงี้ยเอาไปใส่แบบ เต็มฟองแบบเนี้ยมันจะ ได้ผลช้า แต่ถ้าขี้เกียจก็ใช้ได้อยู่ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลา มันต้องเติมบ่อยๆแต่ถ้าทำแบบ บดหรือตำให้ละเอียดแบบที่พรแนะนำได้ผลเร็วยิ่งผักโอ้โหผักกรอบอย่างใส่ในคะน้าในกวางตุ้ง หรือมะเขือแตงกวาถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเนี่ยทำให้กรอบ หวานแบบหวานเป็นธรรมชาติผักเราจะกรอบมากอย่างผักบุ้งเนี่ยโอ้เอามาผัดไฟแดงเนี่ยสดกรอบน่ากินอ่ะ หรือผักกินใบอื่นๆเนาะใบจะเขียวเข้มอย่างโหระพากระเพรา พวกผักกินใบทั้งหลายแหล่เนี่ยเหมาะมากๆคลิปนี้พรขอจบแค่นี้ก่อนนะคะหากใครติดใจสงสัย เรื่องไหนยังไงหรือว่าอยากสอบถามเรื่องต้นไม้เรื่องปุ๋ย ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ยินดีที่จะตอบทุกท่านค่ะ ตอบทุกๆปัญหาในเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร ถึงแม้ไม่ใช่ว่า เรื่องต้นไม้อย่างเดียว เรื่องปศุสัตว์ก็ได้ เรื่องโค เรื่องไก่ เรื่อง ควาย เป็ด ได้หมดเลยค่ะ หรือสัตว์น้ำก็ได้ พวกปลาก็ได้ หรือพวกเลี้ยงไหมมีปัญหาการทำหม่อนไหมเนาะก็ถามได้ เพราะในกรมวิชาการเกษตรนะมันจะมีหลากหลายอยู่ ตั้งแต่การทำเกลือเนาะทำเกลือทำ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมสาวไหม ทุกอย่างที่ขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรสามารถสอบถามได้นะคะ อันไหนที่พรไม่ทราบหรือข้อมูลไม่ชัดเจน พรก็จะปรึกษาท่านผู้รู้เนาะ ท่านอาจารย์ที่สอนอยู่ที่ม.เกษตรหรือเกษตรจังหวัดในจังหวัดต่างๆ ที่พรมีเขาเรียกว่าทีมงานคนรู้จักเนาะ พรรคพวกเพื่อนฝูงเดี๋ยวจะสอบถามมาให้ เรื่องที่ดิน เรื่องป่าสงวน เรื่องสิทธิ์ทำกินต่างๆ ติดขัดตรงไหนถามได้ค่ะ ยินดีนะคะ ยินดีรับฟังทุกๆปัญหาในภาคการเกษตร หรือภาคอื่นๆ ถ้ายังพรยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดพรจะ ค้นหามาให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ